สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานร้อยวีหนึ่งนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนใดๆ การลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ FANS Dungeon Hero นะ เกม NFT จากค่าย Bitkub นะ หลังจากที่เราเข้าไม่ได้อีกแล้วนะ กลับมาเข้าได้นะ ก็อาจจะมีสาเหตุบางอย่างนะที่ผมไปเจอมานะ ก็นี่ก็เข้าได้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ ก็สาเหตุที่เข้าได้เนี่ยอาจจะ เข้าไม่ได้นะอาจจะเป็นที่เครื่องผมด้วยนะ เครื่องอื่นอาจจะเข้าได้ แต่ว่าเครื่องผมเนี่ยถ้าผมเข้าทาง pay.fansdungeon.com เนี่ยจะเข้าได้นะ แต่ว่าถ้าผมไปเข้า www.fansdungeon.com เนี่ยผมเข้าไม่ได้เหมือนผมโดนบล็อกอะไรสักอย่างนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าเข้าเป็น pay.fansdungeon.com เนี่ยผมเข้าได้นะผมก็งงเหมือนกันนะว่า <laughs> ผมเข้าอันนั้นไม่ได้นะสรุปว่าตอนนี้มันน่าจะเข้าได้นะเพราะมันเข้าได้ตั้งแต่เมื่อคืนละจะลองเข้าไปเล่นดูนะไม่จะเล่นมานานนะพลังงานเหลือตึมๆตามๆเลยนะ ตอนนี้ผมก็เลเวล10แล้วนะ เดี๋ยวผมจะหาวิธีอัปเกรดฮีโร่ของผมอยู่นะ นี่ผมปั้นตัวที่ จริงๆเลเวล10ไป2ตัวนะ มี10ตัวนี้ และตัวนี้กำลังจะ10นะ แล้วถอดตัวนี้ออกนะ เพราะว่ามันถ้าเลเวลสูงๆมันเสียค่าหินไอ้นี่พลังงานเยอะนะ จะหาวิธีอัปเกรดเป็นเลเวล10ก่อนนะฮีโร่ผมนะ มันต้องใช้ผงอะไรสักอย่างนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมาจากไหนนะ จะหาก่อน โอ้โหตีแรงตีรุนแรงเหลือเกินตัวนี้นะ โอ้โหขี้ ก็ ตีแรงไอตัวนี้รู้สึกจะเป็นตัวระดับ2ฮะ ถ้าตัวแบบระดับเทพมันตีผมประมาณ400กว่าเลยนะ ผมตีเข้าประมาณ300อันนี้เป็นตัวแบบกลางๆอยู่นะ บอสมันจะมี3ระดับ มันจะมีบอสอ่อนด้อยแล้วก็ตัวกลางแล้วก็เทพตัวนี้เป็นระดับกลางๆนะ แบบค่าตัวนี้ทีนี่ผ่านด่านเลย เพราะว่าค่าพลังมันจะประมาณเกือบ 2,000 นะ บอสตัวนี้ แต่บอสกลางๆนี้น่าจะประมาณ 1,100 นะ ถือว่าเป็นประหยัดเวลาเหมือนกัน เจอบอสตัวเทพ โอ้โหร่วง ไอตัวนี้เพิ่งปั้นเมื่อคืนนะ ปั้นจากเลเวล1ถึงเลเวล4เนาะ ดีใจกลับมาเล่นอีกครั้งนะ <laughs> เพราะเกมนี้ก็น่าเล่นนะแต่มันเข้าไม่ได้นะ โอ้ เจอไอ้บอสเทพแน่เลย บอสเทพตัวนี้เป็นบอสเทพ โอ้โห ตีที400แล้วตีเข้า300เนี่ย ถ้าไม่มีตัวนี้แทงนะ โอ้โห มันฆ่าเรียบเลยนะ ตัวนี้ค่อนข้างแทงนะ เลือดมันต้องเท่าไหร่นะ 6,700 นะไอ้ตัวนี้นะ หาวิธีอัปเกรดตัวนี้ให้ถึกๆก่อน ตอนนี้เวลไอตัวนี้มันก็ไม่เพิ่มเลยนะ เพราะว่ามัน เลเวล10แหละ จะหาวิธีอัพก่อนนะ ปั๊บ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 โอ้ย ไม่ได้เล่นมาเป็นเดือนจริงๆไม่ได้เล่นมาเป็นเดือนจริงๆเดือนกว่าด้วยโอ้โหเซ็งเลย งั้นโห งั้นฟาร์มเงินได้เยอะแยะแหละ ตั้งตั้ง ล่วง นะเรียบร้อยนะ เนี่ยมันตัวนี้เต็มเลเวล10แล้วนะ อ่ะโอเคก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะเดี๋ยวไปหาวิธีอัพเลเวลทะลุ10กับหาวิธีอะไรนะ เป็นเรียนรู้วิธีการปลุกพลังก่อนนะไปดู whitelist กันก่อนนะว่า ไอ้แร่นั้นเอามาจากไหนนะปลุกพลังเนี่ยมันต้องใช้ไอ้ตัวนี้นะผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวนี้เอามาจากไหนเดี๋ยวไปหาดูก่อนนะ โอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ FANS Dungeon ให้แล้วกันนะแปะลิงก์อันใหม่ตรงเพย์ให้แล้วกัน ขายของคัสเล่น้อยใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันได้เทรดคริปโตอันดับ1โลก Binance นะสมัครเพียง1นาที ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน30นาทีนะครับความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูงแต่ก็มีความเสี่ยงเปิดมา5 ปีนะไม่ใช่8 ปี ใครยังไม่สมัครสมัครได้ OKX วิเทคคริปโตอันดับ2ของโลก เปิดมา8 ปี OKX เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีสุดในโลกดีกว่า Binance ดียังไงก็ลองสมัครและเทรดดูผมก็เทรดอยู่นะ อันนี้ก็กูคอยก็เป็นหนึ่งเว็บต้นน้ำเปิดมา4 ปีเกโดเดโอก็เป็นหนึ่งเว็บต้นน้ำมีหลากหลายผลิตภัณฑ์และสกุลเงินเปิดมา10 ปีนะ มีที่ฟาร์มเงินด้วย KUB Coin ก็ฟาร์มได้ L Bank ก็จะเป็นหนึ่งเว็บต้นน้ำนะถ้าโชคดีก็มีโอกาสสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเปิดมา8 ปีนะโมบอกก็ติด1 ใน 10 เกมสร้างรายได้โรลคอยเกมสายฟรีห้ามพลาด นะครับหรือจะซื้อเครื่องขุดก็ได้นะคลิปนี้ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนความเสี่ยงอาจจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย